ละกา
ละกา
ละกาเขาเรียกว่าไก่แก้ว
ไก่แก้ว
นะ ทำอะไรปีละกาปีหน้าจะมีชื่อเสียง เกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระเป็นอันดับหนึ่ง
สาธุ
ปีละกาจะต้องขยันในการพิมพ์หนังสือธรรมะ
อา
พิมพ์สื่อธรรมะ
อ๋อ ครับผม
บอกบุญธรรมะต้องบอกให้ดูนะดูดีนะระวังมิจฉาชีพ
อือฮึอืม
นะ ต้องก็เรียกว่าโพโพธนา
โมทนา โมทนาบุญ
ประกาศโมทนา
อา
นะครับอนุโมทนา
ครับผม
นะครับให้กับคนได้รับรู้ในการบุญการกุศล
อืม
ไก่แก้วนะเขาเรียกว่าปีแห่งไก่แก้ว
อืม
นะปีนี้นะครับจะดี
อืม
ในเรื่องของการพูดการจาเจรจาค้าขาย
อ้าวเหรอ
นะ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
อ๋อ งั้นทำ ทำรายการเกี่ยวกับเนี่ยคุยพูดคุยก็ดีสิครับอาจารย์
ดีครับ
อืม
จะต้องไปไหว้พระ
ไหว้อะไรครับ
พระพุทธชินราชหรือพระปางสะดุ้งมารหรือพระปางสำเร็จ
อ๋อ พระพุทธชินราชต้องพิษณุโลกเลยเหรอ
พิษณุโลกก็ได้
วัดเบญก็ได้ วัดเบญก็มี
วัดเบญจมาบพิตรก็ได้
อา
วัดใดๆก็ได้มีพระพุทธชินราชหรือ พระเชียงแสน
ครับผม เอาพระเชียงแสนก็ได้นะอ๋อ
สิงห์หนึ่งก็ได้ นะพระที่เป็นปางมาละวิชัย
อืม อา มาลวิชัย
อ่า
อืม
พระที่เป็นปางมาละวิชัยหรือเป็นปางจักรพรรดิมาละวิชัยยิ่งดี
อืม ครับผม
นะ หรือจะให้ลึกไปกว่านั้น
อืม
เคล็ดลับเลย ปางเพชรกับ
โอ้โฮ ไม่เคยเห็นเลยอะ
ก็คือมือท่านจะวางไว้อย่างนี้เนาะข้างขวาตก
อืม เนี่ยเหรออาจารย์
ที่พระชานุ
อ๋อ
มือจะหลดที่พระแม่ธรณีแต่อันนี้กลับกัน
ครับ
แล้วสมาธิเพชรด้วย
อื ม
ขัดกลับกันอีกก็จะมีน้อยครับแต่ถ้าหาได้ก็ดี
ครับ แต่ก็มี อืมมี
มีสุโขทัยมีอยู่ที่วัดตะพัง
อืม
ลองไปดู
ครับ ลอง search หาข้อมูลกันดูอืม
นะครับ นะ แล้วก็ที่กาญจนบุรีเยอะ ลองไปดู
อ๋อ
นะปีทองแห่งละกาเขาเรียกปีไก่แก้วปี
ปีทองเลยนะอาจารย์นะ
ใช่ครับผมนะ
โชคลาภมีไหมนี่ระกามีไหมนี่
โชคลาภโชคลาภในแผงเหรอ <laughs> ลาภยศมาอ่าแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมาแต่อย่าไปงมงายนะเพราะว่าต่างคนอาจจะเด่นในเรื่องของแต่ละอย่าง
<chuckles> อา อืม อย่าไปงมงาย ใช่ๆ
นะครับที่
ๆ ๆ ๆ
ที่สั่งสมมาแล้วกันสุขภาพของปีละกา
อืม
นะเนื่องจากมีอะไรที่มาประคับประคองประโคมมาก
อืม
ในเรื่องของอาหารการกินก็จะดูแลหน่อยนึง
ครับผม
ปีละกาให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับการกิน
โอ้โฮ
การกินอาหาร
ไขมัน อะไรอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
เอ่อเกาเบาหวานอะไรพวกนี้นะ
เกาต์อย่างเงี้ยเหรอ โอ้โฮ นี่ไง
เขาเรียกว่าสุขสบาย
สบายเกินไป
สุขสบายเกินเกินไปปลายปีให้ต้องระวัง
อืม อืม
นะครับ